สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sooraimukhi 5936 นะคะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยในคลิป random นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่าไพ่ True Love ทำนายชีวิตรักของคุณในช่วงนี้นะคะ ก็ดูได้ทั้งคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คนที่เป็นโสดหรือว่าคนที่เป็นแฟนกันนะคะ ก็ดูได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าแล้วแต่ไพ่เขาจะมาทำนายให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลยนะคะไพ่ True Love ทำนายทั้งหมด 3 ใบนะคะ ดูอดีตปัจจุบันและอนาคตของความรักของคุณนะคะ ขอทั้งหมด 3 ใบค่ะ ได้แล้วนะคะ คุณได้ soulmate นะคะ เป็นเรื่องที่ผ่านมานี้นะคะอาจจะได้เพิ่งพบเจอกับเนื้อคู่มาก็ได้นะคะ หรือคนที่มีคู่แล้วเขาคนนั้นก็คือคู่ของคุณนะคะ คุณได้ Worthiness คุณมีค่าคู่ควรนะคะ ที่จะได้รับความรักนั่นเองนะคะ เราดูไพ่ใบที่ 3 กันนะคะ ได้แล้วนะคะ คุณได้ Sexuality นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ถ้าถามว่าเรื่องราวความรักช่วงนี้เป็นอย่างไรเนี่ย เป็นช่วงที่คนบางคนนะคะเพิ่งจะพบเจอกับคนรักนะคะ หรือว่าเนื้อคู่หรือได้พบเจอกับโซเมตนะคะ ความรักก็มีความสุขดีและคุณก็เห็นคุณค่ากับตัวคุณเองอย่างมากนะคะ คุณสมควรที่จะได้รับความรักอย่างแน่นอนนะคะ นอกจากนี้คุณยังเป็นผู้มีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดต่อคนรักของคุณหรือต่อเพศตรงข้ามอย่างมากนะคะ และไพ่ใบสรุปสุดท้ายนะคะ คุณมีความสามารถที่จะ manifest สิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าเรื่องการเงินการทองคุณมีความสามารถนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้พบเจอกับคนรักก็เป็นไปได้ว่าคุณสามารถ manifest คนรักที่คุณต้องการได้นะคะ เป็นเรื่องราวดีๆของความรักช่วงนี้ของคุณนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างมากมายนะคะ ถ้าดึงดูดใครมาเนี่ยก็สามารถดึงดูดได้ตามใจที่ปรารถนาและคุณก็มีคุณค่าคู่ควรเป็นไปได้ว่าคุณมีโอกาสได้ดึงดูด soulmate ของคุณมานะคะ หรือใครที่พบเจอกับ soulmate แล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็น soulmate ของคุณที่คุณดึงดูดเขามานะคะ โดยที่คุณนั้นมีเสน่ห์และก็มีคุณค่าคู่ควรกับเขามากๆนั่นเองนะคะสำหรับคนที่มาดู random นี้นะคะ ต่อไปเราจะดูไพ่ทาโร่กันนะคะโอจะออกมาช่วยแนะนำแล้วก็ขยายคำทำนายนะคะ จะขอ3ใบเช่นกันนะคะคุณได้แล้วนะคะ ได้2ใบโอ้โห คุณได้ King of Air นะคะ และคุณก็ได้ Queen of Pentacle นะคะ คุณได้ King กับ Queen มานี่ก็อาจหมายความว่าคุณเป็นคู่คู่กันนะคะ ผู้หญิงอาจจะมีฐานะ ดีกว่าผู้ชาย แต่ผู้ชายเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดนะคะ เป็นผู้นำนะคะ การคิดการตัดสินใจอะไรนี่ดีนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนั่นเอง ส่วนผู้หญิงก็อย่างที่บอกนะคะ เป็น Queen of Pentacle หรือ Queen of Earth นะคะ ก็เป็นคนที่ทรงคุณค่า คนที่มีเสน่ห์นะคะ มีความมั่นคงด้านการเงิน มีความมั่นคงด้านการงาน และก็อายุเนี่ยก็ประมาณสัก น่าจะประมาณ 30 ขึ้นนะคะ ส่วนคุณผู้ชายก็เช่นกันนะคะ เขาเป็น Queen เขาเป็น King of Air นะคะ เขาเป็นคนที่มีความคิด มีการริเริ่มสร้างสรรค์ มีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างได้ดีนะคะ เขาอาจจะอยู่ใน ถิ่นที่อยู่ที่แตกต่างกันนะคะ เพราะเท่าที่ดูเนี่ย คนนี้เขาจะอยู่ในเมืองหนาวนะคะ ส่วนคนนี้เขาจะอยู่ในบ้านนะคะ เขาค่อนข้างมีความสงบ เป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัวอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ เป็นลักษณะนิสัยของคู่ของคุณ หรือความรักของคุณ หรือตอนนี้ที่คุณกำลังค้นพบกันอยู่เป็น soulmate ซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งความรักของคุณนั้นมีแรงดึงดูดถึงกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไพ่ต่อไปนะคะ ไพ่ใบที่3ได้แล้วนะคะ โอ้โห ได้มา โอ้ ได้มา4ใบเลยนะคะ คุณได้ King of Earth นะคะ แล้วคุณก็ได้ Queen of Air ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าคุณจะได้ไพ่ soulmate มาทั้งสองใบเลยนะคะ 4ใบ จริงๆเราจะขอใบที่3นะคะ เป็นไปได้ว่าคนที่มาดู random นี้นะคะ คุณจะได้พบกับ soulmate อย่างแน่นอนเลยนะคะ คุณได้ King of Earth แล้วก็ Queen of Air กับ King of Air มาเป็นไพ่4ใบนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องของความมหัศจรรย์นะคะ ที่คุณทั้งหมดจะมาพบกันนะคะ อาจจะมีคนบุคลิกลักษณะแบบนี้อยู่ที่มาดูแรนดอมนี้นะคะ ก็คือ เป็นคนที่เป็นผู้ชายและผู้หญิงที่ฐานะมั่นคง แล้วก็เป็นผู้ชายและผู้หญิงที่มีความฉลาดหลักแหลมด้านความคิดนะคะ การตัดสินใจการกล้าพูดกล้าทำนะคะ เป็นคนที่ หาได้ยากแล้วก็มีความแข็งแกร่งนะคะ เฉียบคมมีความกล้าหาญนะคะ ก็คือผู้หญิงลักษณะแบบนี้แล้วก็ผู้หญิงที่มีลักษณะอบอุ่นมั่นคงนะคะ ก็เป็นไปได้ว่า ใครที่มาดูอันเนี้ยมีโอกาสที่จะได้พบ เนื้อคู่หรือลักษณะคนที่เป็น แบบลักษณะนี้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมี King of Earth อยู่ด้วยหมายถึงคนที่ร่ำรวยนะคะ มีฐานะทางการเงินดี แล้วก็เป็นเจ้าของที่ดินนะคะ เป็นเจ้าของหลักทรัพย์นะคะ มีความอบอุ่นมั่นคงเช่นกันนะคะ ก็คือคนที่มาดูนี้จะเป็นลักษณะของคนเหล่านี้นะคะ หรือถ้าจะหมายถึงความรักช่วงนี้เนี่ย จะเด่นในเรื่องของการที่มีความสมดุลนะคะ ความมั่นคงด้านความรักดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เหมือนความสุขมา เพราะว่ามี The Magician มาเป็นไพ่ใบปิดท้ายนะคะ ก็แสดงถึง ความ รื่นเริงนะคะ มีความสุข มีความกลมกลืนกันนะคะ มีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆ มีคำว่า manifestation มาอีกแล้วนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่า เนี่ยคุณ ใครก็แล้วแต่นะคะ ที่จะดึงดูดคู่มาเนี่ย คุณจะมีพลังอำนาจในการดึงดูดคู่ที่มีความเหมาะสมกับคุณเข้ามานั่นเองนะคะสำหรับคนที่มาดูแรนดอมเรื่องความรักในช่วงนี้ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่เรโนมัง เพื่อยืนยันคำทำนายกันเพิ่มเติมนะคะ จะขอไพ่เรโนมัง4ใบนะคะ ดูความรักช่วงนี้ของคุณคนที่ผ่านมาดูแรนดอมนี้นะคะ คุณได้สะพานนะคะ จะมีก้าวการข้ามผ่านอะไรที่ยากยากอะไรที่ ต้อง มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ มีการข้ามผ่านไปจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งนะคะ แต่มันจะสามารถทำได้นะคะ ต่อไปนะคะ อาจจะเป็นเรื่องความรักของคุณก็ได้นะคะ คุณได้ สมอเรือนะคะ เมื่อคุณก้าวข้ามผ่านไปได้แล้วเนี่ย คุณจะมีความ มั่นคงนะคะ มีการก้าวข้ามผ่านที่มั่นคง คุณอาจจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะ ก้าวข้ามผ่านประเพณีก้าวข้ามผ่านความคิดบางสิ่งบางอย่างออกไปนะคะ และจะทำให้คุณมีความมั่นคงในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณได้หมีนะคะ เป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณได้แส้นะคะ คือบททดสอบนะคะ หรือความพยายามนะคะ คุณจะต้องมีความพยายามที่จะต้องก้าวข้ามผ่าน อุปสรรคบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ บางคนผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยกับความรักก็เป็นไปได้ แต่คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ย คู่ของคุณเนี่ยอาจจะ มีความแตกต่างกัน อยู่นะคะ เพราะว่า มีคิงกับควีนก็จริง แต่เขาออกมา สลับไปสลับมา หมายความว่าเขาจะมีความแตกต่างกันนั่นเองนะคะสำหรับคนที่มาดูแรนดอมนี้นะคะ ก็เลยต้องข้ามผ่านอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างไปให้ได้นะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จและมีความมั่นคงในชีวิตรักของคุณนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราจะดู ไพ่เพิ่มเติมกันอีกนะคะ ใช้ไพ่ดีวายดอนะคะ เพื่อดูยืนยันคำทำนายกันนะคะ ออกมาแล้วนะคะ คุณได้ Bird นะคะ เป็นประตูที่ เปิดอยู่แล้วก็มีบันไดให้ก้าวขึ้นนะคะ เหมือนกับ การ ข้ามผ่านไปข้ามผ่านมานะคะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องพัฒนานะคะ เพื่อให้ความรักครั้งนี้เป็นไปได้นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่คบกับคุณเขาก็คือ soulmate ของคุณนะคะ เป็น Bird นะคะ Other Gateway Appear in View นะคะ New Life is Unfolding นะคะ with blessing to you นะคะ จะมีการเกิดของชีวิต หรือสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องของความรักของคุณนะคะ เป็นไปได้ทั้งเรื่องของ การที่คุณจะให้กำเนิด ลูกด้วยนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าคู่ของคุณนะคะ เพราะค่อนข้างจะมีเรื่องของความก้าวผ่านอะไรบางสิ่งบางอย่างไป ที่มันจะยากนิดนึงก็อาจจะหมายถึงการได้ให้กำเนิดเด็กก็ได้นะคะ เพราะช่วงนี้ความรักของคุณ ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากมายนะคะ นอกจากต้อง ผ่านพ้นเรื่องของ ผู้ใหญ่หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างไปให้ได้ แต่ก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ แล้วมันจะเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะต้องก้าวข้ามผ่านอุปสรรคอะไรเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ความมั่นคงในชีวิตของความรักมากยิ่งขึ้น อาจจะมี บางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณเนี่ยต้องฝ่าฟันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรื่องแส้เนี่ยจะเป็นการอดทนหรือบางอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องฝึกกันนะคะ และคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ หรือบางคนที่ ยังไม่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้ คุณอาจจะได้พบคนที่เป็น soulmate หรือเนื้อคู่ของคุณจากการที่คุณใช้กฎแรงดึงดูดมา แต่คุณต้องใช้ความพยายามเพื่อให้ประสบความสำเร็จอันนี้นะคะ มันเป็นสะพานที่คุณต้องข้ามไป และผู้ใหญ่เขาก็หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็มองเห็นถึงความคิดความต้องการของคุณ และเขาจะประทานสิ่งที่ดีๆ หมายถึงคนรักของคุณมาให้ก็ได้นะคะ ก็เท่าที่กล่าวมาแล้วก็คือได้ดูได้ทั้งคนที่เป็นโสดนะคะ แล้วก็ดูได้ทั้งคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็คือมีบางอย่างที่คุณต้องก้าวข้ามผ่านไปด้วยกัน และจะประสบความสำเร็จเจออะไรใหม่ๆดีๆกับชีวิตของคุณและความมั่นคงในชีวิตรักของคุณนะคะ และไพ่ส่วนใหญ่จะออกมาแสดงถึงการเป็นเนื้อคู่การได้พบ soulmate ของคุณนั่นเองนะคะ วันนี้ผู้อ่านต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข วันนี้สวัสดีค่ะ